อันนี้ละศรัทธา ฤดูกาลหมุนเคลื่อนเดือนสามเพ่งใบไม้โอ้ โลน ฤดูฝนก็ผ่านแล้วเสียงแมงงู กล่อมไผ่ กาดำเอ๋ยนับแต่จากพาลาหนีลงมาทางใต้แพ้ไม้ไผ่มาฆ่าเกาะ ตาผาขาวได้พาเลาะขึ้นฟังเสินโอ้ยวัง โก พันดงหลวงยาวเยินพันเครือก่อยเลือดย่อยยัง จังได้มาฮอดนี่สวนกล้วยหน่วยพลาเฮ้ย บักสีดากล้วยอ้อยมีม่วงพวงมหากาดำมาเศร้าพักได้ลักกินโอ้ยผลไม้ จากสวนไผ่บ่ทันหูดูตะการเหลืองอาราม สวนดอกไม้งามงามบานอยู่เลาะเลียบใจ มองแล้วใครสะอ่อน กาดำเออ โอ้ ยโอ้ย กาดำมานอนลิ้นยามกังเว้นอยู่ใต้ห่มหอมกินดวงดอกไม้ยามลมตองพัดมา หน่อยบ่นั้นนึกว่าเสียงฝ่าห้องกองสนั่นในหูกาดำฟังฟังดูผัดแม่ละเสียงคน เบา เจ้าของสวนมาบ่สิรอฟังตั้งท่าขึ้นถึงกกสีดาตาเลี้ยวมองสองเยียบเสียงยายเท่าเราล่วงมา ฟังเสียงเล่าดาปล่อยปอบหาผีตำจักงัวควายไผ่นอมาลวงสวนจนเพ มา กล้วยอ้อยหักเป็นทางเล้าถึงข้างถึงห้องมือจับเสียมคอนกะตา กาดำเอ้ยพออยากลงงาไม่ไปจ่าเว่าอีแม่ยาย เห็นแต่เพียงอาทางหลังยังบ่ทันเห็นหน้า ถ้าแม่นเรามาเห็นผมสิเต้นเข้าป่าหาทางหลบหลีกลีอ้อ โอ้ยยันเสียมเหียน อีแม่ยายโอเดนอ โอ้ยโอ้ยเดลนา บ้า คือจังได้จังจะเอาเครื่องยานางมาเห็ดบ่วงสิห่างบ่วงใส่คนมานี่แหม่ บ้าจังได๋ก็สิทำท่าถือบ่วงกันนะ พอได้ไปอยู่น้ำเล่าพอได้ไปกินข้าวกินน้ำน้ำเล่าซั่นนี่ เอาสิลองทำท่าถือบ่วงเล่าเบิ่งกันนะ เฮ้ย มาสร้างขึ้นที่เนาะคน จบซะก่อน